สวัสดีจ้าวันนี้มาพอกับช่องสาวสุรินทร์กินเที่ยวจ้าวันนี้สาวสุรินทร์กินเที่ยวพาพี่น้องมากินเมียงค่ะ เมียงปลาทูแต่ว่านี่มีกุ้งสดนะคะมีกุ้งสดแล้วก็สิมีปลาทูจ้า มีปลาทูแล้วก็พี่น้องเมืองผัก ผักแบบใหญ่แห้งค่ะ แล้วก็สิมีน้ำจิ้มค่ะนี่ น้ำจิ้มรสแซ่บ น้ำจิ้มแบบเข้มข้นเลยค่ะอุ้ยซิมมันกับพี่น้องแซ่บวะ อืมแซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะมาเด้อมากินน้ำกัน ลงมือเลยบัดที่นี่ อืมผัก อืมกรอบใหญ่หนึ่งพี่น้อง อืม พี่น้องใส่ปลาทู ปลาทูกับทอดใหม่ๆหอนๆเลยเด้อจ้านี่อืม ใส่ปลาทูลงไปแล้วก็สิใส่ข้าวปุ้นข้าวปุ้นอยู่ทางนี้เด้อค่ะอาจสิแนมมาเห็น ใส่น้ำจิ้มลงไป นี่น้ำจิ้ม ก็สิมีบักทั่วมีหยังค่ะใส่ใส่ผักชีไปพี่น้องให้มันหอม ใส่ผักชีลงไปด้วยนะคะ พี่น้องอาจจะทำไงนะคะกินเมียง อืม กุ้ง ผักปุ่นก่อน อืมน้ำจิ้มไป ราดลงไปเลยค่ะ ทำยังไงนะพี่น้องทำยังไงมันจังแซ่บ อืม อันทุกอย่างนี่มาแต่ตลาดคลองเตยเด้อพี่น้อง ตลาดคลองเตยทั้งนั้นเลยค่ะ มาครับพี่น้อง ใส่ผักชีน้ำมันจะหอม ใส่ผักชีน้ำหอมแซ่บค่ะ มาพี่น้องมาคำใหญ่ค่ะ หมดมันเขาแล้วเนาะ อืม มาเด้อค่ะมากินนำกันเด้อ อืมน้ำจิ้ม อืม พี่น้องเดี๋ยวว่า อืมคำนี้ให้หมู่เจ้ากินนำ อืม ผักอันนี้กรอบกรอบ อืม แล้วข้าวปุ้นลงไปคำใหญ่ๆ ปลาทู อืม หมูกับนิ้ว <laughs> แซ่บแฮง อืมน้ำจิ้ม พี่น้อง อืม พี่น้องกินยามใดก็แซ่บยามนั้น อืม อืม พี่น้องแซ่บแซ่บ เอากินอะไรก่อน เอากั่งออกก่อนพี่น้อง กั่งมันหลายนะคะ เอากุ้งไป อืม โอ้ย เอาเลย สามนาทียัง
รับลึกหยุดเลย